สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งหญ้านะครับหญ้าช่วงปีใหม่นะครับผมช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับผม นี่ครับคือหญ้าหน้าแล้งนะครับ ผมสิมาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าข้อดีของการที่เราปลูกหญ้าเนี่ยที่เราเสียสละพื้นที่สักเล็กน้อยมาปลูกหญ้าเพื่อให้งัวของเราหรือสัตว์กินพืชทุกชนิดเนี่ยบริโภคหรือกินนะครับ มันก็สิได้ผลประโยชน์ตรงนี้แหละครับนี่ครับ คือคันเบิ่งรอบข้างนะครับ มันก็จะแห้งแล้งนะครับ เพราะว่าหญ้าแต่ละเส้นก็ขึ้นค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่ามันเป็นช่วงแล้งฝนก็บ่มีนะครับ แต่คันในทางกลับกันนะครับคันเฮามีหญ้าสำรองไว้กับให้งัวให้ควายกินนะครับ มันก็เป็นข้อดีของฟาร์มเฮานะครับเฮ็ดให้งัวเฮานะครับ มีความสมบูรณ์นะครับ ต่อหน้าพี่น้องนะครับ ก็จะเป็นหน้าหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับว่า หญ้านะครับพันธุ์นี้มันแตกกอดีบ่นะครับนี่ครับ หญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับมีการแตกกอค่อนข้างที่จะดีนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องมีการแตกกอดีแฮงนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหญ้าหน้าแล้งนะครับ ช่วงเดือนธันวานะครับปลายเดือนธันวานะครับ ฝนก็บ่มีนะครับเฮาก็คันมีเวลาเฮาก็สูบให้น้ำนะครับ นี่ครับลักษณะดินกับดินแห้งแห้งพ่อพี่น้อง แต่ว่าเฮานะครับเฮาก็มีการให้น้ำค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิ่งทั่วๆนะครับ แล้วก็เบิ่งว่ามันแตกกอดีบ่แตกหน่อดีบ่แตกแหนงดีบ่นะครับ หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนนะครับ ผม นี่ครับ พี่น้องก็สังเกตเบิ่งนะครับ ว่าหญ้าพันธุ์นี้มันดีบ่นะครับ มันตอบโจทย์กับพี่น้องบ่นะครับ นี่นะครับ แต่ก็เป็นพุ่มนะครับคล้ายตะไคร้นะครับ ผม ให้ผลผลิตหลายพี่น้องให้ผลผลิตหลายปลูกแล้วก็ให้ผลผลิตหลาย แล้วก็ดีมากๆเลยนะครับ คุ้มค่าต่อการตัดในแต่ละรอบนะครับคันตัดรอบนึงแล้วได้ปริมาณหน่อยนะครับ มันก็เสียเที่ยวในการตัดหรือเสียพื้นที่ในการตัดแม่นบ่ครับ แต่คันเฮาปลูกหญ้าที่มันได้ปริมาณหลายๆนะครับ แล้วคันตัดแต่ละรอบงัวก็กินอิ่มจั่งซี้มันก็คุ้มค่าต่อการปลูกแล้วก็ลงทุนนะครับ นี่ครับ หญ้าหน้าแล้งนะครับผม ก็คือผมก็ต้องบอกก่อนว่านะครับสวนเฮานะครับฟาร์มเฮาก็สิมีการดูแลรักษาค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีการใส่ปุ๋ยนะครับ มีการ ดายหญ้ามีการให้น้ำค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะครับ นี่ครับ เบิ่งครับการแตกกอนะครับ แตกหนอแตกแหนงนะครับ นี่ครับ แต่ก็เป็นพุ่มนะครับ เดี๋ยวพี่ให้เบิ่งนะครับผม เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ คันพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งนะครับ เพิ่งบ่รู้ว่าหญ้าพันธุ์นี้คือพันธุ์อิหยังนะครับ ผมก็บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ นี่ครับ แตกกอดีแฮงนะครับ แล้วก็คุ้มค่านะครับ ในการตัดแต่ละรอบ นี่แหละครับพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องผู้ใดถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm นะครับ เพื่อที่จะได้อัปเดตคลิปเกี่ยวกับสายพันธุ์หญ้าให้กับพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ บางคนพี่น้องก็ทันได้ฮู้ว่าหญ้าแต่ละสายพันธุ์มันเป็นจั่งใดนะครับ ผมก็สิพยายามมาบรรยายอธิบายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คันพี่น้องสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0962353224 นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ